พระ นี่นะคะก็ตามแม่ไปเลย ก็น่าจะใกล้จะถึงแล้ว
เห็ดตาบนี่น้องเด็ก นี่ก็ออกมา
ปลายฝนต้นหนาวพ่อผู้สาวงานบุญกฐินกลองยาวเปิดเปิงได้ยินสุปีเสียงพินม่วนแดนผู้ไทย
คักแท้นี่นะน้องเด็กป้าดมาเบิ่ง
ค่ะสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้มาพบกับช่องพี่หลานน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ วันนี้น้องเดฟก็จะไปหาเห็ดพ่อก็ไปก่อนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นเห็ดไหม เขาไปกันเลย ตามแม่ผมไปเลยนะครับ ตามไปเลยนะครับ อันนี้ก็ เจ้าจ่อยนะคะ ค่ะนี่นะคะ หมาก็มาด้วยใช่ไหมเจ้าเงิน นี่ค่ะมันชื่อเจ้าเงินนะคะ ตัวนี้ นิสัยเหมือนพ่อมันเลยนะ พระ นี่นะคะก็ตามแม่ไปเลย ก็น่าจะใกล้จะถึงแล้ว ก็เห็นพ่อแล้วนะครับ พ่อก็มาหาเห็ดล่วงหน้าเห็นไหมครับ
พ่ออยู่พูน ก็เห็นเห็ดตาบนะเห็ดอะไร
ก็จะไปตามพ่อเลยนะครับ
นี่แหละ
นี่
มา
ดูนะครับนี่ นี่
โอ้
น่ะไปแล้ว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 ไปนะครับลืมหาได้เลย
นี่ครับ
ก็จะเริ่มหาเห็ดกันแล้วนะคะโอ้ยแม่เห็นแล้วน้องเด็ก
นั่นนะครับเห็นไหมครับ
แม่เห็นแล้วบอกภาษาผู้ไทยฮ้องเห็ดตาบเด้อค่ะนี่นะคะ เห็ดตาบ
ดูนะครับน้อง
พี่ลาเนี่ยพี่น้องเดฟพี่
เห็ดปวกเห็ดตาบนะคะ
พ่อบอกว่าตรงนั้นเยอะมากเลย
ได้บ่เห็นอยู่บ่ทั้งนั้นน่ะ
โอ้ก็เห็นแล้วพี่
น้องเดฟก็จะเก็บก่อน
เนี่ยซิเลอร์หลายๆดอกอยู่ติ
นี่
โอ้ นี่นะคะก็จะเป็นเห็ดปวกนะคะ หรือภาษาผู้ไทยฮ้องเห็ดตาบค่ะภาษาผู้ไทยบ้าน ผู้สูงเด้อค่ะบ้านแม่ผู้ใหญ่ค่ะฮ้องว่าเห็ดตาบค่ะสำหรับเห็ดนี้นะคะค่ะมื้อนี้นะคะกับผ้าน้องเดฟค่ะ มาเก็บเห็ดค่ะ
แบบนี้นะคะเพจน้องเดฟไม่เคยเห็นแบบนี้เลยน้องเดฟเคยเห็นตอนที่มันบานแล้ว
มาตรงนี้เลยนี่ ออกเป็นแถวเลยน้องเดฟ
เบิง น้องเดฟมีหูจักความจิ้มดอกเลยอีแม่เป็นสอนจิ้มใส่ก้อนยังจิ้มน้องเดฟนะ
ต้อง
อ่ะจ้ะ
โอเค
นี่นะคะ
น้องเดฟนี่นะ
แม่ก็น่าจะขุดออกมาแบบนี้
เห็ดแบบนี้เด้อนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ โอ้โห
ลากยาว
ดอกสวยมากเลยนะคะนี่นะคะน้องเดฟถือไว้ดูนี่
นี่ครับ
นี่เด้อนี่วันนี้น้องเดฟเบิ้งอีแม่เด้อน้องเดฟเอาเศษเนี่ยซับลงไปแบบนี้เด้อนี่จุบลงไปแบบ นี้แล้วก็งัดขึ้นมาแบบนี้เด้อนี่วู้
จะลดลากจะยาวนะครับ
แบบ นี่มันหะมันยาวได้เห็ดอันนี้นี
นี่
ดอก
นี่ค่ะ
ลากจะยาวขึ้นมา
น้องเนฟก็จะได้
ที่สอง
แล้ว
กล่อม
นี่ตัวนี้ก็ได้เด้อเด้ออันนี้ตัวนี้กันเด้อนี่ป้าดคือมาคักไทเด็บน้องเนี่ยอีแม่กับปีนี้ก็เพิ่งได้เห็นในเห็ดตาบเนี่ยน้องเด็บ
<laughs>
นี่ก็ออกมาแล้วนะคะนี่
นี่ลากจะ
เจ้า
นะ
ยาว
เงินเดี๋ยวมันจะไปกิกะแม่นะครับน้องเดฟก็เลย
คะ
โอ
ได้ทำแบบนี้ไว้
เค
ให้น้องเด็บเป็นผู้จัดการ
น้องเดฟลองทำสิ
อ่ะนี่เนี่ย <laughs> จับมาวันนี้
เดี๋ยวเธอเป็นเผลอ
น้องเดฟมาเลย
ลงเลิกๆจิ้มลงอี
ลงลึกๆสับลงลึกๆ
จิ้มลงไปอี เหงื่อเลยมันนี่งัด น้องเล็บจับเห็ดด้วยน้องเล็บได้เห็ดเลยเอาเห็ดเลยมันได้แล้วซ้ำนั้นนะ น้องเล็บทำได้นะคะ
เฮ้ เจ้านี้ก็ดีใจใหญ่เลยนะคะ
<laughs> น้องเมน หมาน้อยก็มาด้วยนะคะหมาน้อยก็จะมาลุ้นด้วยนะคะ
นี่ครับได้หลายดอกแล
แต่ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับไม่
นี่นะคะ
้ว
ได้มา
ก็เยอะอยู่นะคะ
น่าจะนอนอยู่กับบ้าน
ก็จะให้น้องเล็บ น้องเล็บเอาให้ดูน้องเล็บ
เบิกเอาตัวนี้ก่อน
เลย
ลงลึกๆเลย
ดินมันแข็งแน่นะนั่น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 
ขึ้นมาเลย
แน่น้องเล็บก็จะคล่องแล้วนะคะเดี๋ยวเอาขึ้นมาแล้วก็เหลาอันดินออกก่อนเด้อมือมันยังเหลามีปืนน่ะนะ ต้องเหลามือนำทางดอกมันจะเปื้อนดินนะคะ ก็ต้อง
อันนี้เรียกโคตร
นี่ครับ
ภาษาไทยห้องก็เหลาตีนมันนะคะจะห้องไว้เลย
เหลาโปะ
คล้ายๆตัดตีนเห็ดละ
ก็คือ ไม่ได้ตัดเลยนี่นะคะนี่นะคะก็ลอกออกแบบนี้ละค่ะเนี่ย
วืบ
ลอก
แบบ
นี่นะคะ
ดิน
นี้นะคะ
น้องเรียก
ออก
ลอกดินออกก่อนนะคะ
ว่าได้อีกแล้ว แม่
แบบนี้เด้อค่ะ
เอาเว้นเสื้อขยะไว้เด้อน้องเด็ก
นี่นะคะแล้วก็เอาเสื้อกระยางไว้ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวก็ จะลอกนี่นะคะลอกคือบึ้งเด้อค่ะนี่
น้องเด็กไม่เคยเก็บเห็ดแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
งามงามค่ะ ดอกน้อยพูดบอกนั้นนะ
มันจนอันนี้แล้วเอาโลด
นี่ค่ะ ก็ FC ทุกท่านมาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ
อันนี้
น้องเล็บ
นี่ครับเยอะแยะเลยนะ
FC มาเก็บเห็ดในน้องเล็บ
มาเก็บเห็ดด้วยกันนะค
ครับจะออกอย่างนี้
มาเก็บ
ะ
เลยครับเนี่ย
เห็ดน้ำน้องเล็บเด้อค่ะอยู่ป่าค่ะอยู่ป่าค่ะอยู่คือสวนยางค่ะ
เห็ด โคนนะครับ
ไม่ได้พาน้องเล็บไปไกลค่ะ
เห็ดโคนเห็ดปวก
โอ้
บ้านเราก็เรียกว่าเห็ดปวกนะครับ
อุดมสมบูรณ์ค่ะป่านี่นะคะอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ มื้อนี้ค่ะได้เห็ดโปะค่ะเห็ดโปะเห็ดตาบเด้อค่ะเห็ดตาบ
นี่อันนี้นี่ฮะมันใหญ่เลย
ดอกงามงามนี่น้องเล็บนี่มันมามีถึงเนี่ยนี่นะนี่ โอ้คักแท้
นี่นะคะ เห็ดตาบนะคะ มาดูน้องเดฟขุดกันนะครับน้องเดฟจะขุดตัวนี้นี่นะคะเห็ดก็ออกเยอะมากเอาไปถ่ายดูพ่อนะคะพ่อกำลังหาเห็ดอยู่เลย
ก็ออกมากจริงๆนะคะแม่ผู้ใหญ่ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ เห็ดบวกออกแบบนี้นะคะก็แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ เห็นเลยค่ะปีหนึ่งบางครั้งก็ไม่ได้เห็นนะคะ ดูพี่ดอนนะคะพี่ดอนก็กำลังหานะคะ
น้องเดฟชำนาญแล้วใช่ไหม
พี่ดอนก็หาแล้วก็จะให้น้องเดฟเป็นคนขุดคนเก็บนะคะ
มากเลยนะครับ
ได้บ่ทั้งนั้นกะตาดอน
เงินจะไปเบิ่งเลยว่าอันน้ำตก
สิเลอวังเด้อ ก็มาดูกับพี่ดอนก่อนนะคะ แป๊บนึง
มันจะออกอย่างนี้
โอ้โห ไหนไหนครับ เอาดูหน่อยสิคะ
จะเป็นอยู่ใต้
แบบนี้นะคะ ก็มามุมนี้นะคะ
น้องเล็บได้
น้องเล็บ
เอากระยาง
ต้องน้องเล็บเอาเคส ซับลงเลิกๆก็หั่นน้องเล็บ
ได้เหรอนี่
นี่นะคะน้องเห็ดน้องเล็บนะคะ ก็ได้อีกแล้วนะคะ
นี่นะครับ
นี่นะคะ น้องเล็บคักอยู่บ่มาหาเห็ดนะ
สนุกมากเลยครับคักแปลว่าสนุกด้วยครับ
หรือว่าภาษาผู้ไทยก็ได้แล้วก็แปลเป็นภาษากลางนำ
อันนี้
อ๋อจะเป็นดอกจุ่มๆเลยค่ะเห็ดปวกดอกจุ่มๆเลยนะคะเห็ดตาบค่ะ ถ้าภาษาไทยนะเห็ดตาบแล้วก็เห็ดโป๊ะค่ะเขาฮ้องนะคะ แต่ภาษากลางน่าจะว่าเห็ดปวกนะคะ ภาษาแต่ละถิ่นก็มีคือเดียวเนาะค่ะ
เลือกพูด
โอ้ยซับแล้วนั่นน่ะ กุดแหละ
กุดนะ ซับ <laughs> นี่นะครับ
เก็บ
นี่นะคะ ดูแม่สับนะครับ นี่นะครับ เห็ดก็มีเจ้าตัวนี้นั่งดูด้วยนะครับ เจ้าเงิน
นี่นะดูนี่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 
จะไปกวนแม่นะครับ
นี่เห็นบ่นี่
มันก็จะไปกวนแม่มันอยากกินเห็ดหรือเปล่า
นี่นี่เราเห็ดก่อนนี่เหล่าตีนเห็ดก่อนเด้อนี่
นี่ครับเรา
เหล่าตีนเห็ดภาษาผู้ไทยเขาฮ้องว่าเหล่าตีนเห็ด นี่
แล้วก็เอาใส่เลย
มาอีกน้องเด็ดมามามา
แล้วเราก็จะเดินที่อื่นนะครับ
นี่ละฮันเดนี่
เอาที่อื่นนี่เอาหน่อยมารับน้องเด็กพูดแบบนี้
เด็กคูเดมันยะยะเนี่ยก็ยังคือขุดดอกมันกีบของนี่นี่
นี่นะคะเห็นไหมเห็ดตัวนี้ อยู่โดดเดี่ยวเลย
เอาหอมหน้าเจาะเดี๋ยวนี้นี่เห็นบ่นี่ขุดแบบนี้เด้อนี่มีงัดลงมานี่
ก็ขุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับขึ้นมาแบบนี่เลย
งามบ่น้องเดฟ
สวยมากเลยครับงามแปลว่าสวยนะครับ
โอ้บ่คือคักแท้นี่ผัดน้องเดฟปาดมาเบิ่งแม่น้องเดฟนี่มองนี้ให้งามนี่ นี่เดวี่นี่ดอกกันย่ำย่ายจุ่มๆนี่ โอ้ยคักแท้ได้บ่ตาดอนทั้งนั้นกะแต่ทั้งนั้นก็ได้น้องเดฟพอวะนะ
ครับแล้วเราก็จะไปขุดกันนะครับ
ตอนนี้เฮ้ยน้องเดฟเก็บใส่ก้อนน้องเดฟอ่ะนี่ น้องเดฟเก็บมึงนู้นนี่ น้องเดฟจะ
มองนี้มันถือหาใหม่
มันถือหะไหมน้องเดฟมาเฮ้ยแม่ซับก็ได้ถ้าน้องเดฟซับไม่ได้นะ ซับได้บอ
ลองรีบลองขุดมอง อย่า
สิเลย
อย่า
ไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่หอดนะมัน
เบิ่งเอาคือเลย มันขาหัก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ นี่แน่ได้แล้วงามแท้ๆค่ะ งามเพิงค่ะงามเพิงภาษาผู้ไทยนะคะแม่ผู้ใหญ่กับเพิงเคยเห็นค่ะแบบนี้นะ โอ้โหน้องเล็บเป็นคน แม่ก็จะเป็นคนเก็บนะครับน้องเล็บก็จะเป็น
ถือหาไหม นี่นะครับเห็ด
ยะอยู่บ่
มันโดนรากมา
ยะอยู่
มันก็เลยจะยากนิดนึง นี่แล้วมีเสียงเงี้ยคือหาไหม
ละงิน วิถีชีวิตเนาะน้องเดฟ น้องเดฟก็ต้องหูจักเล่นให้หนูไปเพราะว่า วิถีชีวิตของเรามันเป็นแบบนี้เนาะ เราก็ต้องหาอยู่หากินกับตามธรรมชาตินะคะโอ้ดอกนี้แห้งงามค่ะ นี่ค่ะโอ้น้องเดฟ
นี่นะครับสวยงามมาก
นี่นะครับ
ต้องไปคุยกันเลย นี่คือ
เอาอีแม่เอาอีแม่จับเอา ได้บ่ได้แล้วมาปังนั้นกะ ได้บ่ ถ้าแน่นก็เอาไหม โอ้โห มาแบบนี้
นี่ครับดอกก็สวยงาม
นี่มา
มันก็ใกล้จะบานแล้วนะครับแต่เรามาเจอก่อนเอา
กำลังงามๆเลยค่ะ
แม่ น้ำมองนั้นหน่อยนี่
พูดลงไปแล้วเป็นโพงนะเป็นโพงแล้วมันก็เฮาก็ดึงขึ้นมาแล้วนี่นี่เห็นบ่นี่
เป็นโพรง
มีสองดอกอันนี้กันนี่ นี่พี่นี่
เนี่ยครับ
นี่ครับแท้
ก็สวยงามมากเลยนะครับแม่ครับนี่คืออะไรเหรอครับใช่เถาวัลย์หรือเปล่า
สิเลย แม่นั่นแหละคือไหมกระถางวันละ
เถาวัลย์นะคะ เถาวัลย์มันก็เป็นคล้ายๆไม้เลยก็เป็นไม้นั่นแหละ
มันต้องไปหาไม้นู่นห้ามคือ หาไม้มันก็เอาไม้นี่
มันออกใกล้รากไม้คล้ายๆแบบว่าเห็ดอะไรนะแม่
ดูดู นี่
นู่นนี่นะครับดอกนี้สวยมาก
คือ เหมือนร่มเนาะ
ค่ะคล้ายๆร่มกันฝน เหมือนช่วงหน้าฝนเลย
นี่ว่านะเอ็ดภาพจ้ะ ป้าน้องเดฟมองนี้มาขึ้นยังน้อยอยู่บ่
เหยื่อแล้ว
นี่เด้อนี่เด้อถ้าเบิ่งได้แม่คุกบ่ ได้คืนอยู่บ่
นี่นะคะเห็ดก็เยอะมากๆ
มองนี้ก็คักค่ะค่ะมองนี้ก็ได้ด้วยค่ะ คือมางามหลายแท้ค่ะมื้อนี้นะมานพี่ลึกค่ะมื้อนี้นะ น้องเดฟมานมานค่ะ นี่ค่ะมองนี้ก็ได้สองดอกเลยค่ะนี่นะ เก็บเลยน้องเดฟเก็บเลยน้องเดฟ เบิ้งน้องเดฟด้วยค่ะ เบิ้งน้องเดฟงัดเห็ดค่ะวันนี้นะคะไม่ได้งัดหน่อไม้ค่ะน้องเดฟเรามางัดเห็ดตาบค่ะ นี่ค่ะเบิ้งทาน้องเดฟงัดค่ะ สิเลอเดฟไปเห็ดนะ
นี่ครั
เบิ้งดู
บ นี่เก็บตัวนี้เลยแบบนี้ตัวนี้ช่องท้ายและยาว
ดอกนี้ดอกใหญ่ๆค่ะเอาลงเลิกๆน้องเดฟค่ะ แข็งดินค่ะน้องเดฟจับเป็นยังบ่ มันไก่โหดมั้งนั่นน่ะ เอาลงยับไปอีกเอาลงไป <laughs> เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วช้าช้า ช้าช้าไม่เป็นเพอกุดกะ
เอากุด
สิเลอมาเบิ่งดู งามอยู่บ่หมอ
นี่นะคะดอกก็สวยมากทำไมมันเป็นแบบนี้
จักเพลอได้ทอดม
หอม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอคงไว้แค่นี้นะคะฝากกดติดตามช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าง